懒惰的小鸟 นกน้อยจอมขี้เกียจ 小鸟笨笨非常懒惰，什么也不做。跟他一起的小朋友都去学习飞翔，可他却不去。นกน้อยเปินเปินเกียจคร้านมาก และไม่ยอมทำอะไรเลย นกตัวอื่นๆเขาทั้งหมดไปเรียนการบิน แต่เปินเปินไม่ยอมเรียน 笨笨说：“学那些没有用，我有我的爸爸妈妈保护我，不需要学习。”เปินเปินกล่าวว่าการเรียนรู้การบินไม่มีประโยชน์ ฉันมีพ่อแม่ที่จะปกป้องฉัน ฉันจึงไม่จำเป็นต้องหัดบิน 隔了一个月，他们相约去看笨笨。笨笨，哇，你怎么变得这么胖啊？เวลาผ่านไปหนึ่งเดือน พวกเขาพากันมาดูเปินเปิน เปินเปิน ทำไมเธอถึงได้อ้วนอย่างนี้ 笨笨没有发现身后的危险，蛇吐着信纸，离笨笨越来越近了。
张开了口，眼看着就要吞向笨笨。เปินเปินไม่ได้สังเกตเห็นอันตรายที่อยู่เบื้องหลังเขา งูเลื้อยออกมา เข้าใกล้เปินเปินมากขึ้นเรื่อยๆ อ้าปากออก และกำลังจะกลืนกินเปินเปิน天空上的朋友们看到了这一切，像火箭一样冲了下来。笨笨，快醒醒，快跑，有危险！เพื่อนบนท้องฟ้า เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนี้แล้ว ก็พุ่งลงมาเหมือนจรวด เปินเปิน ตื่นเร็ว วิ่งเร็ว อันตราย 笨笨非常感谢朋友们的救命之恩。我想跟你们学习飞行，你们可以教我吗？เปินเปินรู้สึกขอบคุณเพื่อนๆของเขามาก สำหรับความกรุณาช่วยชีวิตของเขา ฉันอยากเรียนการบินกับพวกคุณ พวกคุณช่วยสอนฉันได้ไหม 朋友们说：“走吧，我们教你学习飞行。”เพื่อนๆต่างพูดว่าไปกันเถอะ พวกเราจะสอนวิธีบินให้คุณ ถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ